ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ສອນຕັດເຄື່ອງແລ້ວກໍເລີຍວ່າ ເອົາເຄື່ອງຢູ່ການບິນລາວເນາະ ເພິ່ນຝາກມາທາງອັນຍົນ ປ້າແກ້ວ ເອັຟ ຊີ ເພິ່ນຝາກເຄື່ອງມາໃຫ້ແຕ່ຫຼວງພະບາງ ເพิ่นฝากมาขายການບິນລາວ ກໍບໍ່ແພງເດ້ ຄ່າຝາກ ອ່າ ກ່ອງໜຶ່ງໃຫຍ່ເຕີບຢູ່ແຕ່ສີ່ສິບເກົ້າພັນກີບເນາະ ກໍຮອດໄວ ຍົນລົງຖ້ຽວໂມງໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໄປເອົາປະມານບ່າຍໂມງປາຍ ສອງໂມງກໍໄດ້ເນາະເຄື່ອງ
เดี๋ยว
ໄດ້ໄວ
ได้
ຝາກມາທາງຂົນສົ່ງກໍໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່ານານຮອດມາ
จ่ายปลายทางเรียบร้อย
ນີ້ກໍເອົາຮູບໃໝ່
แก้วมณีเอาไป
ໂຟມເຄື່ອງເນາະ ໄປເຮົາໄປເບິ່ງ
มาเบิ่งเครื่องป้าแก้ววันซี่เพิ่นฝากมาให้มีหยังแด่แม่เฮาเบิ่งดู
อืม
ป้าโธ่มีอีหยังแด่นี่นะอันนี้แม่นเห็ดเผาะได้นี่เบิ่งดูอ่าอันนี้แม่นเห็ดโคนแม่เฒ่า
เห็ดขน
เอออันนี้แม่นเห็ดโคนนี่นี่อันนี้แม่นเห็ดเผาะเพิ่นอันน่ะนึ่งแล้วแม่เฒ่า
อืม
เพิ่นนึ่งแล้วเพิ่นฝากมาให้ป้าแก้ววันซี่อยู่บ้านโดนเด้นี่แม่เฒ่าเพิ่นฝากมาให้น่ะ
อืม
มื้อน่ะเห็ดเผาะตาโทไล่ช่วงเห็ดตัวแห้งแกงแม่เฒ่า
อืม
ยากอะยากอะ
นี่โอ
ยากโอ
ยากโอ
ยากโอ้หั่นน่ะตาโทเห็ดเผาะซ้ำทุ่งพุ่นน่ะ
อืม
มีอีหยังเดมีนั่งยำอ้าฝากมาบักกะไล่ลูกสาวกกไม่เท่าน่ะลูกสาวกกไม่เท่าฝากมาบักกะไล่พุ่นน่ะไม่เท่านั่งกินน่ะ
นั่งอ่ะ
เออ
โอ้
มักแม่นบ่
นั่งก็กิน
โอ้มีซีนมีหมูฝอยนำเด้มีฝากมาให้ไม่เท่าเด้นี่
เอาอีนั่นก็ยื่นมา
ฝอยอีนั่นก็ยักเบิ่งจริงนะอันนี้มันแจวไม่เท่า
โอ้แจ่ว
แจวแซ่บได้นี่ป้าฝากมาให้บักกะไล่อันนี้แม่นอย่างอันนี้น่ะไม่ได้อันแท้โอ้อันนี้เห็ดเผาะคือกันป้าตัวเห็ดเผาะก็ไล่ไม่เท่า
อืมเห็ด
เห็ดเผาะไล่ไล่อันนี้เห็ดค้นอันนี้น่ะ
อืม
เวลาเห็ดคนกับบักกะไล่ให้ผ่อนล่ะเด้ให้ผ่อนปลาแก้ววันซี่เด้
อยู่ดีมีแสงให้พญาติบ้านเหนียวว่าได้เงินได้คำไล่ๆเด้อ
แก้ววันซี่เด้อ
แก้ววันที่
เออเพิ่นฝากมาให้
แก้วันที่เอา
เครื่องฝากมาให้
เครื่องซักมาให้
โอ้ ซีนเด้ไม่เท่าคุณน่ะ
แม่เท่ากินเด้อ
คุณน่ะซีนสวรรค์กับบักกะไล่เป็นทุ่งคุณน่ะไม่เท่า
อืม
แล้วแห่งกินไม่เท่าน่ะลูกล้านไล่ฝากมาให้ขอบใจเด้อป้าเด้อขอบมุกขอบใจหลายๆฝากมาให้
แห้งเด้อ
เด้อ
มันยืนเด้อ
เด้อ
ให้ได้ให้ม่านเด้อได้เงินได้คำไล่ๆเด้อ
เด้อสาธุสาธุตัวแห้งกินตัวแห้งกินซีนกับบักกะไล่คุณน่ะซีนสวรรค์น่ะ
อืม
โอเค ขอบใจหลายๆบุญคำนำสู่เด้อป้าเด้อคุณน่ะ โดยได้มาแล้วก็มาแกงเลยเนาะแกงบ่ใส่เนื้อใส่ผักอีเลิศจงไว้ให้แม่เฒ่าแล้วแม่เฒ่าบ่ทันกินนะ
อืม
แบ่งไว้เอ่อแก้วสิกินก่อนซีมเบิ่งเนาะฟ้าฟากมาให้เตบานโดนด้วงพระบางพุ่น
อืม
อืม
แซ่บอ่ะ
แกงใส่ผักอีเลิศใส่น้ำปลาก็แซ่บไหมฮะ
อืม
อ่อนหวีบ่ได้แข็งนะ
อืม
อืม แซ่บๆอยู่เมืองหลวงโลหนึ่งแสนสาวอยู่ปักเซโลหนึ่งสองแสนมาสั่น
ครับ
แพงได้ แซ่บมากินข้าวนำกันได้มาแล้วก็เลยว่าหิวกินก่อนเนาะ
อืม
อืม กินผู้เดียว อันนี้ปลาสะกางอันนี้นะ ปลาถั่วไข่เต็มท้องเลยเท่ามึงดู
อืมโอ้หลายเนาะ
อืมเบิ่งไข่เต็มท้องเลยนะ
อืม
อืม อืมเอ๊ะมันบ่เป็นไข่ไหมครับ
อืม
เอ๊ะ มากินข้าวกัน เอามือเอาเดิมวันนี้บ่สุภาพปานใดเพราะว่า กินแบบแซ่บๆเนาะก็เอามือจับเอากินแบบบ่สุภาพ อืม อันนี้มันแจ่วใบผักกาดจองเนาะแจ่วกาดจอง
อืม
อืม ครับ มาเด้อกินนำกัน
อืม
นี่มันแจ่วปลาฟากมา มามาแซ่บแซ่บ อืม
อืม
ป่าไม่เท่ากับจืนไว้ให้เราเด้อ
อืม
เพราะว่าไม่เท่าคนกินข้าวอันนาสามคาบไม่แก้วกินข้าวสองคาบแล้วก็เลยว่าได้กินก่อนเนาะ
อืม อืม
อืมป่าน้ำลีกอันนี้นะ
อืม
ปลาสะกางน้ำลีก แต่ว่ากินแซ่บแล้วมันเอามือเนาะกินแบบบ่สุภาพแต่ว่าแซ่บ อันเอาบวงก็บ่แซ่บปานใด
อืม
อืม เห็ดเผาะอ่อนๆ
อืมอ่อนอ่ะ
อืม กินผู้เดียว
อืม